สี่หนึ่งห้า มาแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ก็ช้าอยู่ ห้า นาทีนะฮะ สี่หนึ่งห้า
โปรดทราบ ที่นี่สถานีท่าพระ ที่นี่สถานีท่าพระ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีท่าพระ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ลงจากขบวนรถที่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมา ปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีท่าพระ จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีขอนแก่นเป็นสถานีต่อไปครับ